สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมท Honda Jazz gd ปี ศูนย์หก นะครับ ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะครับ ได้เป็นกุญแจไขธรรมดามานะครับ ไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวทางร้านติดตั้งกุญแจรีโมทเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ ทดสอบระบบรีโมทหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับ กัดก้านกุญแจ ติดตั้งระบบให้ครบทุกจุดนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรีโมทแบบละตัวนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ล็อกครับ ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ ตัวซ้ายนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับ บริการถึงที่นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ทดสอบระบบภายในตัวรถนะครับ เดี๋ยวลองกดรีโมทให้ลูกค้าดูนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ ใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ จะใช้ก้านกุญแจก็กดดีดมาได้เลยนะครับ จะมีก้านกุญแจดีดออกมานะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานปกตินะครับ ออปชันก็จะเป็นขับรถไปนะครับ สักประมาณ ยี่สิบ วิรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องรถจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการติดตั้งถึงที่ครับ